เฮีย
เนี่ย
เอ้า
เขาอยู่กับแม่ตัวจริงค่ะเขาอยู่กับแม่ตัวจริงค่ะแน่แน่
อลิน ตกใจหมดเลย
หันหน้ามาถามลูกหนูอยู่ไหนมาจะ
สวัสดีค่ะ
พี่รู้ไหมหน้าเมื่อกี้เหมือนตอนพี่มอสเดินมาข้างบ้านแล้วบอกว่าเมียกับลูกผมอยู่ไสครับ เห็นเมียกับลูกผมบ่ครับว่าสัน
ตกใจเบิด สวัสดีค่ะหนูไปเข้าห้องน้ำมานะคะ กลับมาหาลูกบ่เห็น
นี่ค่ะพ่อเดินออกไปตรงนี้
อ๋อ
พ่อ
น้องมาฮอดพอดีค่ะหนูไปเข้าห้องน้ำมา มีช่อง มอส ระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน Official นะคะ สาวเรียนกลับมา
อยู่ดีดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ อืม
สำหรับที่นี้ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปแล้ว
อืม
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
อลิสมาลูกมา โทษนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ เล่นแล้วเอาคืนพี่นะลูกนะ กินไหม เอาคืนพี่ด้วยนะ อืม อยากย่างอยากลง <laughs> บอกเอาลงอะไรค่ะพ่อไม่เป็นไร มาลูกมา ขอบคุณค่ะ พี่อุงอิงถ่ายรูปอยู่ลูก ถอยมาถอยมา ถอยมา มานี่เลย
พ่อพ่อเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่หมอถ่ายให้ เอ้ย นั่งได้ไหมของใคร
นั่งได้ค่ะ
ของของอลิส
อืม
นั่งได้ไหมของใครก็
มาต่อได้คลิปที่สองค่ะ
คือเจ้าของเนาะ
เล่นเสร็จเอาคืนพี่นะลูก เอา อลิสไม่เอาลูก
ไม่ใช่เขาเข้าใจว่าเหมือนลูกบอลที่มันจะเด้งขึ้นมา
อ๋อ <laughs> ไม่เอานะลูก อืม เออ เอาคืนพี่เก่งมาก อืม แต่เอาคืนดีๆสิลูกไปโยนยังไงอืม ย้อน อืม อันนี้ทีมงานเดี๋ยวกำลังเล่น
บินมา
ตอนนี้อยู่หลัง
นึกว่าสมอยู่
ตื่นเต้นเหรอลูก พัดลม พัดลมไงลูก พัดลม เออ พัดลม
แจกจากไหนคะ อ๋อเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดงานแล้วก่อน
อ่า พิธีหรือเปล่าน่ะ พิธี อะไร เออ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนเพื่อนให้แป๊บนึงนะ
พ่อมันบอก เอามาเดี๋ยว ไม่ใช่คุณจะมาอะไรอะไร ไม่มันต้องกด
เจ็บไหมปัดออกปัดออก พิธีเหรอเจ้าสวยพิธีหรือยัง เจ้าสวยพิธีหรือยัง เอาแม่ปัดให้เจ็บเหรอ พิธีไปเต็นท์แล้ว เออโอมเพียง
เป็นอะไร
อืม นั่ง จะนั่งเหรอ รอคลิป อย่าไปกดปิดของพี่นะ
อลิส
อ่า
มือนี้ห้อง เริ่ม จักโมงแล้ว
อืม
บางนาฬิกาบ่ออก
หกโมงครึ่งเหรอ อืม
ใส่มาซื่อๆแต่เบิ่งบ่เป็นแหม่ ทำไมมันตายแล้วบ่ลูก มันบ่ตายแต่ว่าบ่ฮู้โอ้ยใส่กลับทางอีกแหม่
มันเป็นเรื่องปกติบ่แม่นบ่ลูก
อลิสไม่เอา
เนี่ย
มันจะตก ลงมา
ฮะ อ๋อก็บอกมันเอามาให้เจ้าของมันหยิบมาชิ้นเดียวแหม่
กันครับ มาให้กำลังใจเยอะแยะเลยค่ะ <coughs>
โอ้ยชูเนี่ยอีพอซื้อเบิดจากบาทที่โอนไหนนะพี่เลย
อีหลาไทยอยู่กับพ่อแน่
พร้อมโอนพร้อมใจเลย
เบิกไม่ชูมือชูมือมาครับไม่ควร
อะไรนั่งวะ
เอาไว้ให้พี่นั่งของเราไปนั่งข้างหน้าหน่อย
เดี๋ยว ผู้สารักมาจะม่วงสอง
อุตส่าห์รักเหรอดิถือรักก็ วงสอง วงสองเบิกเบิกไม่ได้วงสองอ่ะ
มันบ่รู้ว่ามันมีขวบมันเป็นแบบนี้ไร
ยัง
ว่าเนี่ยว่าแต่มีขว
พิธีปิดเทอมหรือลูก
ปิดแล้วครับ
ปิดแล้ว อ่าลิ้นมีเพื่อนแล้ว จำพี่ได้ไหมเนี่ย อ๋อจ้าสวยพิธีหรือยังจ้าสวยพิธียัง จ้าพิธียัง จ้าพิธีก่อน จ้าโอ้ย
เสื้อสิบห้ากินด้วยหรอ ยังไม่หมู
ไปนอนไหนมา พี่ทุนพาน้องไปนอนที่ไหนมา
นอนที่บ้านญาติลูกญาติ
จากแก้มมาอุ้ยมาด้านนี้
อืม
ใส่ยืมล็อกไง
ถ่ายรูปอีก
ไอทีเบลมาอีกไหนเบลมาให้พ่ออีกเร็วๆพี่โชค พี่โชคแจกแล้วเบลพี่โชคมาให้พ่อโรตีสองอัน
ใส่อะไร
ใส่นม ไปก็ให้พ่อกินแล้ว
อืมป้า
มีจะไหนยังไงเนี่ยมาขึ้นอ่ะ เรื่องแม่ที่ตายแล้ว
หมอนหักมาก
ข้างหน้าดำเหมือนแห้งมัน
บอเขารถเขารถพี่เอลงคนกันเลยนึกว่ามันดังคอย
ตะโคก
เพราะว่า เพราะว่าพอทั้งหนามันลดลงเสียบปิดเลยมันขึ้น ค่อยลดเสียง
เขาให้ลดเสียง
ตกใจ
ทีน่ะพี่
อาทีจับน้องหน่อยรถมา
มันเอามาเป็นเดียวไหม
ของเราก็เคยมีอยู่ อันนี้ยิ้มยิ้ม
ที่บาท
อุ้ยแสบตา พี่เจ๊เลย
เลยบิน
แก
ยุงนะยุงเยอะมากเลย
ยังไม่เห็น
พี่ดิพี่ดิพี่ดิเบิ้งนี่ล่ะเอานี่ให้มันตอดให้เบิ้งนี่
ยุงใช่ไหม
เออ
แขนหักแล้วมั้ง
กัดน้อง
ไอ้พบไอ้พบอยู่เสื้ออยู่เสื้อ
ตอนนี้
ยุงตัวใหญ่มากเลยลูก
อลิสยุงอยู่นะ
เออน้องไปข้างหลังละค่ะ น้องขออะไรนะ
ฮะ
น้องขออะไร
อ๋อน้องบอกว่าเสียงมันเบาลง เพราะว่าปิดเราลด พี เอ เมื่อคืน พอลด พี เอ เมื่อคืนน้องเลยนึกว่าเสียงมันเบาลง
อ๋อ
นะครับน้องนึกว่าเสียงไม่เบาลงเขาสั่งให้ ลดเอ่อ พี เอ ครับแทบจะปิดเลยเมื่อคืนนะครับ น้องก็เลยนึกว่ามันเบาลง นะครับ มันส่วงน้องร้องพอดี
อืม
ค่อยลด พี เอ นะครับค่อยลดลำโพงค่อยลดเสียงดัง
จ้ะจ้ะปะปะปะโอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก็ค่ะเด้อ